อืมนี่ก็ปาปากน้อยนะ เด็ทุกคนพอตอนนับทุกคนก็จะร้องประเไทยไรส์สไตล์นะคลิปนี้จะพาทุกคนมายิงป่าคือเก่าหมายกาหมายน้าเขินหมายตัวมาคลิปก่อนนะทุกคนอย่านี้กับเวลาประมาณสิบสองโมงกว่าแล้วนะสิบสองโมงครึ่งสิบเอครึ่งเลยงอนได้การมันนี้เลยลมก็บ,บอกจะค่อยมีคือเห็นป่าอยู่แล้ว บม่มีลมเป็นยังไดก็ไปติดตามภับส้มเหมือกันทุกคนเลยถือข้าวถือน้ำมากินพร้อมมันนี่มันสิมานบะมานกับไปลุ้นน้ำกันอีกเท่นั้นทุกคนไปเอาสีเลาะหนังแถวนี่แหละขี้ไม้อยากหลายแ,แต่แถวนาน เดี๋ยวเราจะไปนั่งอยู่ฟ้านะเดี๋ยวจะฟังสั้นน่าล่ะที่นี่มันบ่เห็นนะบอกขี้ไม้หลายพวกไปพอามาหอดี่นี่ก็ได้ยิ่งเลยนะ นี่เลยหอนสิลงเอายลุ้มปุณนะมันฆ่าเลยปุย๊ปกคลองเลยเดี๋ยวสิลงเบิ่งนรากันยลุ้มไปเลยทุกคนเลยสีตัวใหญ่เบิใหญ่นนะเบิ่งก็คือสีเบิใหญ่แล้วเบิ่งสำปามือนี่แหละมาเอากับเปิดกองลงบทท่านจช่ไหมมาหอนนี่ก็เห็นรถก็เลยยิ่งเลยนะสีเปิดกองพยยันมันไปก่อนนะ เลยยิงเลยไปลุออลปล้อเอยลุ้มบุลเลยอืนีก่อนปลาปา,ากน้อยนะมนันมันมาเลยมาหอดกันยิงเลยีาอดไปนั่นนนงบ่ยก่อนเร่อว่ามันจะมีตัวพานหรือเ่าตัว่าเามานั่งน,น้อยนึงกัเห็นเลยนะที่นี่นะีวมนันมัน ระยะกิ่งปลาก่อนทุกคน,นปลาน้อยหลายนะเบื้งปลาใหญ่ไม่จีบานไม่ยอมน,นะป่าปากป่าใหญ่กัพอดียิ่งนะมันไเปเรียนรุนนะวันนี้ก็จะน้อยจุกคนปลาอากาศจนปลาเมื่อนี่แหละบมนบวนน้อยแล้วก็บมนใหญ่ไปไดนธรรมาดา แวบอยู่แถวนั้นนะยังเป็นป่าอยู่นะวันและแถวหุ้มวันละ อาจะบอทึกนะปลาคนะน้อยเพรทางน้อยเลยกับทางไก่เพราะ 我这 สันั่งอย่างนี้นะทำคำนะคำในจังรอมอือป่าลายยุบึงป่าน้อยไปนั่งะอพันทุกคนว่ามันสิมาอประมาณ <S <S บทึกคุณนย วัสดุยิงตัวน้อยไปหินมันคักนะหินมันลอยมาออกอ้อจะอ้จะกูไปถือเชื่อันนี้จะเล,ล,ละน่นเล่นมือ,มอมแล้วเป็นยัไงอ่านังตามทางตามยังมือมาคมเลย ธรรมชาติไปเกี่ยปกโอกาสได้ก็มีอยู่จเลยาสิบ้าบยิงเลยกี่อการศเลยยินน้ำบางทีก็ดื่เลบางทีฟูมเลาะไหมเห็นเห็นไก่พเห็นยู มันพนนลานเลยนะมีแต่ปาอยู่แต่ใหญ่นะเป็นฝูงเลยเฮ้ยไปดูหน่อยไอ้ทุ่นมันสีมานประมาณจำคำในป่ามันสีโลเลยจำคำเลยปลาสิเลีนจำคำเลยฟูงเลยเมืม่อกี้ ตึงๆเคนมาเพ่นงน้ำเขืนนะเพ่นงน้ำนะทุกคน มาทุกคนตัวนี้ก็มาเอาทิง้งเรียบร้อยนะป่าเอาก็ได้ตัวหนึ่งนะตัวที่เขายิงตัวไปตมิดนั่นแหละคลิปนี้ก็สิขอจบไอ้เพลงนี้ทุกคนเลยไปพบกันใ่คลิปต่อไป